สวัสดีค่ะเพื่อนๆที่น่ารักของแอดยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง LISA yaah Very วี ไอ พี แอดเสียงแจ๋วมาแล้วค่ะ ทุกคนมามุงกับข่าวนี้ด่วนด่วนด่วนเมื่อแม่นิกกี้มินาจได้ show the love for LISA กับการที่แม่นิกกี้หนึ่งได้ทวีตโปรโมทเซ็ตเล็บของแบรนด์ของแม่นิกกี้ที่น้องลิซ่าได้เลือกช้อปปิ้งไปใส่ในลุคชมโชว์โคเชล่าปีนี้ค่ะ โดยแม่ quote tweet จาก Account Pink Friday Nails by Nicki Minaj แบรนด์เล็บของแม่นิกกี้เอง ซึ่งแม่นิกกี้ตัวจริง ก็มา quote tweet นี้และ mention ถึงน้องลิซ่าในแพลตฟอร์ม Twitter X ไปเลยค่ะ สอง ใน ไอ จี ก็ไม่น้อยนะนะ เพราะแม่ก็มาอัพ ไอ จี Story เป็นรูปน้องลิซ่ากำลังนั่งท่าอย่างเท่พร้อมใส่เพลง Pink Friday Girls ในท่อนที่ร้องว่า You know you're still the one ซึ่งในเพลงได้พูดถึงภาษาไทยในเนื้อเพลงด้วยนะคะ โอ้ยกรี๊ดมากทุกคน ไอ จี แม่นิกกี้ที่มียอดฟอลถึง สองร้อยยี่สิบแปด ล้านฟอลชนะพวกเธอ จะว่าไปนี่ก็เหมือนกับเป็นการโปรโมทให้พื้นที่สื่อสำหรับน้องลิซ่าก่อนงาน วี เอ็ม เอ ไปในตัวด้วยเลยนะคะ แต่ที่มันน่าสนใจยิ่งกว่านั้นก็คือ จากที่ครั้งก่อนแม่นิกกี้มาเปิดเพลง Rockstar ใน Station Head ตั้งสองครั้ง ทั้งทั้งที่ปกติแม่จะเปิดเพลงแต่ศิลปินของฝั่งตะวันตกเท่านั้น เอ๊ะ มันยังไงคะเนี่ย แล้วที่ลือๆกันมาจากฝั่งแฟนคลับของแม่นิกกี้เองอีกล่ะ ที่บอกว่าเมื่อเร็วๆนี้ลาวได้ติดต่อกับค่ายของแม่นิกกี้ที่ Republic Records เพื่อการร่วมงานของลิซ่ากับนิกกี้มีนาจสำหรับซิงเกิลที่ สี่ ในอัลบั้มเดี่ยวชุดแรกของลิซ่า บวกกับตอนนี้ที่แม่นิกกี้โพสต์ชื่อลิซ่าลงในทั้ง Twitter และ ไอ จี แบบนี้ นี่มันคืออะไร จะเกิดอะไรอีกแล้วใช่ไหม ฉันอยู่ไม่สุขแล้วนะเอาจริง ต้องมี feat กันแน่ๆค่ะทรงนี้ เพื่อนๆคิดว่างั้นไหม เมนมาหรอส่วนน้องลิซ่านั้นเมื่อวานนี้ก็มีแฟนคลับของน้องลิสที่อาศัยอยู่ในนิวยอร์กได้เจอน้องลิซ่าด้วยนะคะ เธอบอกว่าฉันเห็นลิซ่าเมื่อวาน ฉันตื่นเต้นมาก และได้มอบดอกกุหลาบสีเหลืองเจ็ดดอกที่มีความหมายถึงความโชคดี และได้นำจดหมายให้กับลิซ่า ลิซ่ารับไป และแม้ว่าลิซ่าจะสวมแมส ลิซ่าก็พูดว่า thank you และหลังจากที่น้องลิสเดินผ่านไปแล้ว ฉันก็กระซิบว่า see you at วี เอ็ม เอ ลิซ่าก็หันมามองและพยักหน้าให้ ซึ่งแฟนคลับคนนี้เธอก็จะได้ไปงาน วี เอ็ม เอ แถมเธอยังบอกอีกว่าจะพยายามอัดคลิปน้องลิซ่ามาให้พวกเราดูด้วยนะคะ เงอเงอเงอใจฟู ไม่รู้จะฟูยังไงแล้ว ผสมกับความตื่นเต้นเป็นล้นเออรออีกไม่กี่ชั่วโมงข้างหน้านี้แล้วนะคะ ที่ลิซ่าจะไปปรากฏตัวในงาน เอ็ม ที วี วี เอ็ม เอ สองพันยี่สิบสี่ โอ้ยตื่นเต้น ฉันอยากเห็นลุคเดินพรมแดงของลิซ่ามากๆๆๆมันจะต้องจึ้งต้องโฮงต้องตะโกนเรียกแต่ชื่อน้องลิซ่ากันทั้งงานแน่ๆ แล้วนี่หนูโทรเช็คดีแล้วใช่ไหมคะหนูลูกว่าเขาจะปูพรมสีอะไรพ่อนิโคลาเชสเกียกับพ่อบาบินต้องพร้อมใจช่วยกัน complete look ให้ลูกสาวลิสแล้วใช่ไหมคะ แล้วการ perform บนเวทีในนามศิลปินเดี่ยวคนแรกและคนเดียวของประวัติศาสตร์เคป๊อปนี้อีกล่ะลิซ่าจะมีเซอร์ไพรส์อะไรบ้างนะ แล้วไหนจะรางวัลที่ Rockstar ของน้องลิซ่าได้เข้าชิงถึงสี่รางวัล เอาจริงนะ แค่นี้ก็ปังไม่ไหวแล้ว แต่พวกเราต้องปังให้สุด ไม่ต้องหยุด ปังต่อไปต่อไม่พอไม่ต้อง stop ทุกอย่างต้องเป็นของน้องลิซ่าของเราให้หมด โอ้ยฉันลุ้นมากทำงานไปสมองก็คิดไปทุกอย่างตอนนี้คือลิซ่ากับ วี เอ็ม เอ เท่านั้น ซึ่งทาง วี เอ็ม เอ จะไลฟ์ให้ชมตั้งแต่ Red Carpet Pre-Show กันเลยนะคะ ตั้งแต่เวลาตีห้าของวันพรุ่งนี้เลยค่ะ อ่ะ เดี๋ยวแอดจะขอทีมงานแปะลิงก์ให้เพื่อนๆไปกดกันได้ง่ายๆเลย เพื่อให้แจ้งเตือนเพื่อนๆเข้าไปลุ้นลุคเดินพรมแดงของน้องลิซ่าด้วยกันนะคะ และนี่ก็เป็นข่าวของเราทั้งหมดในคลิปนี้ที่แอดเอามาฝาก เพื่อนๆคิดเห็นอย่างไรกับแม่นิกกี้ที่มา mention ถึงน้องลิซ่าแบบนี้ แล้วตื่นเต้นแค่ไหนกับงาน วี เอ็ม เอ ที่จะมาถึงแล้ว ลุ้นอะไรบ้าง อยากเห็นอะไรบ้าง ก็เมนกันมาเมารัวๆได้เลยนะคะ แล้วแอดจะรออ่านค่ะ ขอให้วันนี้เป็นวันที่ดี มีความสุขกันมากๆนะคะ กด subscribe like share แล้วเรามาเจอกันใหม่คลิปหน้า ดูแลรักษาสุขภาพกันด้วย รักรักรักบ๊ายบาย สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 go.